สวัสดีค่ะ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้ทางเจ้เจี๊ยกฝนตกค่ะ แต่ว่าก็บ่แห้งแต่ว่าหักฟ้าครึ้มเนาะค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลยมาถ่ายสวนให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ เบิ่งผักไปนำกันเนาะค่ะเนาะผักเจ้เจี๊ยกบ่ทันได้หมู่ดอกค่ะหมู่เห็นหมู่ปลูกในช่องต่างๆน่ะของเพิ่นงามเบิดแล้วค่ะเจ้เจี๊ยกเฮ็ดบ่ทันเนาะ ก็ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกพามาเบิ่งผักชีฝรั่งเจ้เจี๊ยกปลูกประจำเนาะพวกนี้เนาะค่ะเนาะก็เอาหญ้าให้เพิ่นแล้วก็ แล้วก็ คอยใส่ปุ๋ยให้เพิ่นน่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เก็บขายซุมื้อนำอะค่ะมันก็บ่ได้ งาม พอสิได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ เจ้เจี๊ยกก็ ถอนหญ้าเวลาว่างๆแต่ว่าก็บ่ค่อยได้มีเวลาปานใดค่ะเพราะว่าตอนบ่ายๆพู้นเจ้เจี๊ยกจั่งสิว่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตอนบ่ายว่างก็จริงแต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดหลายอย่างค่ะ ทั้งสิบางเทื่อก็ซักผ้าเนาะ ซักผ้า อยากปลูกผักลางมื้อก็บ่ได้ปลูกจั่งซี้เนาะค่ะ บัดนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดบ่ทันค่ะ กว่าพ่อใหญ่สิออกขายของเนาะ นี่ค่ะ ก็ถ่ายให้เบิ่งค่ะ หม้องนี้เพิ่นเป็นกระชายเป็นกระชายเจ้เจี๊ยกค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ปลูกไว้ถ้ากินค่ะเวลาเจ้เจี๊ยกกินขนมจีนอิหยังซี้เนาะ เจ้เจี๊ยกก็ขุดค่ะหัวเพิ่นหลายหลายค่ะ ก็มานี่ค่ะเดี๋ยวเจ้เจี๊ยกสิให้เบิ่ง ไปนี่ค่ะ ไปทางนี้เนาะ แถบทางนี้นั่นเจ้เจี๊ยก ก็เฮ็ด เจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดความสะอาด ไปนำซุมื้อล่ะค่ะแต่ว่า มันก็เฮ็ดบ่ทันคือเก่าเนาะ เพราะว่าที่ไร่หนึ่งเฮ็ดผู้เดียวแล้วพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำช่วยเลยน่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่างเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดส่ำเจ้าของเฮ็ดได้ค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้เจ้เจี๊ยกบ่เคยถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะมันก็เป็นผักชีฝรั่งฝรั่งน่ะค่ะจนสุด สุดแดนทั้งพู้นเลยค่ะ ข้างทั้งพู้นรกรกทั้งพู้นที่เห็นปลายอันนั้น ก็เป็นตะไคร้ค่ะเป็นตะไคร้เจ้เจี๊ยกปลูกไว้ยังบ่ทันได้ไปเอาหญ้าออกให้เพิ่นเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็กอใหญ่แล้วล่ะค่ะแต่ว่า เจ้เจี๊ยกก็คิดว่าต้องใส่ปุ๋ยเพิ่นอีกจักรอบแล้วก็ให้น้ำ ให้หัวเพิ่นใหญ่ขึ้นน่ะค่ะก็จั่งขายเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ด เว้าซื่อๆค่ะ ก็นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นผักชีฝรั่งของเจ๊เจี๊ยกไปแบบนี้ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าให้เอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ ที่เห็นเป็น เป็นนี่นี่นี่ค่ะ มีแต่ผักขาดค่ะ เบี้ยผักขาดเพิ่นเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกกะมันกะมันเป็นผักที่เกิดง่ายแล้วก็ใหญ่ไวค่ะ เจ๊เจี๊ยกกะ กะขายคือกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็หลายเนาะ เจ๊เจี๊ยกกะเอาไว้แน่ลกถิ่มแน่ค่ะ ก็ไปจั่งซี้ค่ะ นี่คันว่างเจ๊เจี๊ยกก็มาลกนี่ค่ะ เพิ่นก็ พวกผักชีฝรั่งพวกนี้เจ๊เจี๊ยกหว่านในมันค่ะ เอาเมล็ดเพิ่นมาหว่านเนาะค่ะเนาะ ก็หว่านมาจากย่างมาพุ่นล่ะค่ะหว่านทั่วพื้นที่เพราะว่า ปกตินั่นที่ปีก่อนๆมาที่เจ๊เจี๊ยกเคย เคยส่งผักแม่ค้าอยู่ตลาดนะคะ เจ๊เจี๊ยกก็ปลูกหลายอย่างเนาะบัดนี้ หลักๆเจ๊เจี๊ยกก็ว่าปลูกผัก ผักชีฝรั่งนี่เพิ่นง่ายสุดแล้วค่ะ เพราะว่า เราปลูกไว้แล้วเวลาเรา เราเก็บออกไปแล้วนั่นบางเมล็ดเพิ่นบางต้นที่เราเก็บบ่ทันน่ะค่ะเพิ่นก็ร่วงลงเองเนาะ บัดนี้เพิ่นก็งอกใหม่จั่งซี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรอบที่สองค่ะนี่ ผักชีฝรั่งเนาะ เจ๊เจี๊ยกบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเราเพิ่นเพิ่นซื้อจักบาทค่ะ แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกปีนี้นะคะ เจ๊เจี๊ยกไปส่งอยู่ร้านส้มตำนะคะ เพิ่นให้โลละห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เพิ่นเอาเทื่อละสองโลค่ะ แต่ละร้านน่ะ แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกบ่มีผักส่งเพิ่นค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เลย เซาส่งค่ะ เพราะว่าแต่ของเจ้าของก็ขายบ่ทันเนาะบ่บ่มีขายนะคะ แต่ว่าคัน คันประมาณนี้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เก็บขายแล้วค่ะ เพราะว่า อันนั้น ลูกค้าเขา เขาซื้อนำเราเพราะเขาว่ามันหอมค่ะ มันเป็นผักบ้านเขาว่า ผักในตลาดเพิ่นยาวก็จริงค่ะ เพราะว่าเขาเอา เอาผ้า ปิดไว้เบิดเนาะคือจั่งบ้านเจ๊เจี๊ยกเพิ่นปลูกเป็นธุรกิจน่ะค่ะ เพิ่นก็เอาผ้ามุงเอาผ้าขังเนาะค่ะเนาะ บ้านเจ๊เจี๊ยกเพิ่นก็ปลูกแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเจ๊เจี๊ยกเอาตามธรรมชาติค่ะ ปลูกแบบบ่ต้องลงทุนหลายเราก็สามารถเลี้ยง เราได้ครอบครัวเราได้คือกันค่ะบ่ต้องลงทุนหลายดอกค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปตามกำลังทรัพย์เจ้าของเนาะค่ะเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ส่วนทางหน้าน่ะเป็น เป็นกะเพราที่เจ๊เจี๊ยกเคยว่าปลูกเคยปลูกส่งเขาคือกันน่ะค่ะ เมล็ดเพิ่นก็งอกเองนี่ค่ะ หม้องนี้เจ๊เจี๊ยกบ่ทันได้มาลกหญ้าเนาะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยก ลูกค้าที่มาส่งผักเจ๊เจี๊ยกน่ะค่ะเพิ่นบอกว่าช่วงนี้กะเพราเพิ่นน่ะ เพิ่นมีคนสั่งเพิ่นหลายค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ทันเจ๊เจี๊ยกก็เลยเอาหม้องนี้ไว้ก่อนค่ะ ซ้ำเรามีเวลาปลูกเนาะค่ะเนาะพอได้เก็บ ขายแต่ว่าจั่งซี้ก็บ่ทันดอกเก็บมื้อหนึ่งก็เบิดแล้วค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เอาไว้ให้เพิ่นตกลงมาเป็นเบี้ยแหน่เราก็เอาออกไปปลูกไว้แหน่จั่งซี้นะคะ ก็บ่ทันก็ต้องไปซื้อเขาคือเก่าแต่ว่าเขาก็มาส่งคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาบ่ทันเขาว่า ค่ะ ก็มาเบิ่งผัก เจ้เจี๊ยก ที่เจ้เจี๊ยกหว่านน่ะค่ะ มันเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เป็นผักกาดขาวเจ้เจี๊ยกค่ะ ผักกาดขาวเจ้เจี๊ยก เจ้เจี๊ยกก็ว่าสิเอาม้วนนี่ล่ะค่ะออกขยายออกเนาะค่ะเนาะ ผักชีฝรั่งนี่เพิ่นก็เป็น เพิ่นก็เกิดอยู่นี่อยู่แล้วค่ะเจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดแปลงเจ้เจี๊ยกก็เลยเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นงามขึ้นเจ้เจี๊ยกก็สิถอนขายค่ะ นี่ค่ะ ก็ยาวไปหั่นเจ้เจี๊ยกก็สิแบ่งออกปลูกเนาะค่ะเนาะ ส่วนผักบุ้งเจ้เจี๊ยกนั่นลูกค้าถามค่ะ ลูกค้าถามถามว่ามีอีกบ่พ่อใหญ่เว้าอยู่มื้อเช้าว่า ผักบุ้งบ่มีขายแล้วลูกค้าติดใจเนาะ เจ้เจี๊ยกก็บ่มีขายค่ะ เพราะว่าบอกให้น้องสะใภ้ปลูกให้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ปลูกแล้วเพิ่นปลูกแนวอื่นค่ะช่วงนี้ นี่ค่ะ ส่วน ส่วนนี้ค่ะ บ่อบ่อกบเจ้เจี๊ยกค่ะ ส่วนทางนี้ก็ยังรกค่ะ ส่วนส่วนแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้ยังเป็น เป็นผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะผักชีฝรั่งแต่ว่ามีมีผักชีล้อมเพิ่นก็แซ่บๆมากค่ะเพิ่นปนกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เพิ่นขยายมาเองเพิ่นน่ะค่ะ นี่ค่ะ แต่ยังรกค่ะสวนเจ้เจี๊ยกน่ะเจ้เจี๊ยกเฮ็ดบ่ทันค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ กะสิถือโอกาสเว้า เรื่องอีหลาน้อยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ท้ายๆคลิปนะคะเพราะว่าเจ้เจี๊ยกเคยเว้าว่า คันเพื่อนเก่าก็สิรู้เนาะค่ะเนาะคันเพื่อนเขามาใหม่ก็อาจสิบ่รู้ ก็ ที่เจ้เจี๊ยกเคยเว้าว่าเจ้เจี๊ยกลำบากเนาะเจ้เจี๊ยกเคยคิดว่า สิ เอาอาชีพ ขายของของเจ้เจี๊ยกนั่นแหละค่ะที่อาชีพที่เจ้เจี๊ยกบ่ได้ตั้งใจสิมาขายเนาะค่ะเนาะ เอาอาชีพอันนี้เลี้ยงลูกแล้วก็ส่งลูกเรียนค่ะ แล้วก็ช่วงก่อนๆที่เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีหลาน้อยไปสอบเพื่อเอาคะแนนไปยื่นมหาลัยเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้ก็อีหลาน้อยติดล่ะค่ะติดอยู่แถวขอนแก่นสารคามค่ะ ติดไอ้อีหลาน้อยเพิ่นเพิ่นเรียน อีหลาน้อยเพิ่นเรียนภาษาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเรียนภาษามาสามปีแล้วก็ เพิ่นก็เพิ่นก็มักเรียนทางนี้ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ไปสอบติด คณะมนุษยศาสตร์บ่เพิ่นเว้าให้แม่ฟัง แล้วก็ เอกภาษาต่างประเทศนะคะ แต่ว่าค่าเทอมมันก็หลายสำหรับเจ้เจี๊ยกเนาะค่ะเนาะสองหมื่นห้าแต่ว่าหมู่ๆก็เพื่อนๆก็สิว่าบ่แพงสำหรับเพื่อนเนาะแต่ว่าสำหรับเจ้เจี๊ยกมันแพงค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็สิสู้ค่ะ ก็ถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่าเจ้เจี๊ยกสิไหวบ่เพราะว่ามันแพงกว่าพี่เม พี่เมหรือว่าอีหนูพี่สาวเพิ่นน่ะค่ะเมื่อก่อนเพิ่นเรียนน่ะหมื่นสองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ของพี่เมเพิ่นสอบได้คณะรัฐศาสตร์นะคะ แต่ว่าของของอีหลาน้อยเพิ่นเรียนภาษาต่างประเทศเพิ่นว่ามันแพงกว่าเนาะ ว่าเจ้เจี๊ยกก็สิสู้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้เจ้เจี๊ยกนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าเบิ่งกันไปยาวๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ